เขามาโบดแล้วอู้หูทางในอลังการเลยอันนี้อันนี้โบดถยังคาทอลิกเลยคืออยังคาทอลิกคาทอลิกคือชาตสัญาคุณพ่อศาสนาเยซูหมายความว่าแต่ก่อนละเขาเจ้าองค์เดียวกันแต่มันเป็นรองนี่ไกสวยงามไหมทุกคนทุกคนเชื่อบอาว่าสวรรค์อาเขตเป็นเมืองวินเทจเป็นเมืองเก่าเลยก็จะมีแบบ้านคาเฟ่ต่างๆเลยอันนี้สนันนสวรรค์ ห้าโมงหกโมงเย็นนะ่ะคนจะเต็มเลยแถวนี้ตอนนี้คอยอยู่กลางเมืองสวรรค์เขตเลยเดี๋ยวเขาจะพายางไปเข้าเมืองเข้าตัวเมืองคนหลายๆนะทางนี้เอ้ยนราจะไปโรงแรมเนี่ย BB ี o ีโฮเทลนะ,ะนโรงแรมนะที่คอยอยู่ยนี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองโมงบ่ายสองแดดก็เริ่มแห้งหลาย คอ,อยยางมาแต่เฮือนคอยประมาณ2กิโลตอนนี้พูว่าสิไปไกลได้พอใจคอ,อยยากพาขัไปเ,เมืองเมืองวินเทจอยู่ใจกลางเมืองเลยนะเป็นเมืองวินเทจของสวรรณเขตแล้วสิพาขัไปเมืองเสียงคอยาอาจจะเจ็บเจ็บคอในนึงเป็นวัดถากเซาเนี่ยยังโบเซาคักกันไหนคอ,อยยางมาตอนนี้ไม่เห็นสโมสรโซนข้าเจ้าขาย เกี่ยวกับอาหารนะนะเขาน่าจะขายตอนแรงบางให้กับยงกะทันเปิดเลยทุกคนอะไรแบบนี้น่าจะเป็นมันนะ อันนี้เมนมันปะอันละเท่าไหร่สามพันสิบพันมันรสชาติคือกันปะชาติอันเดียวรสชาติเดียวกันแต่ว่าสีต่างกันเราจะทำเอาสามพันสิบพันปะสโดยสามพันสิบพันเอา,เอ,า 1, 000, 000, 000. อันนี้ก้อนหนึ่งปะอันนี้ก้อนหนึ่งอันนี้สองอะไรก็คือมันก็นจะปอกเปลือกแล้วมาบดใหม่ใส่มักซาลีเข้าไป ใส่ข้าวโพดมาซื้ีเขามีก็มีขนมอาจะเป็นขนมคบสวัสดีเรื่องเงินอะไรนะตูนเฮียบมนะาเลยะต้เขาเงอนจังโมงเลยสองโมง เดีจะเป็นเด็กไปโรงเรียนมศสวรรค์โคหวานเลยมันเดี๋ยวเขณจะพาข้มาเบิ่งโรงเรียนมศสวรรค์นี่ที่โรงเรีงเงยนเก่าเลยแผ<า>นกศึกษาที่การกีฬาแขวงสะะารนเกตโรเงเรียนมัธยมสมบูรณ์สวรรค์ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าเคยศึกษา,านี่ ประมาณ2ปีก่อนพอมอโซนนี้ก็จะมีโรงเรียนประถมประถมหรือมัธยมวะโบจื้อแล้วน่าจะเป็นมัธยมเอ้ยโบแม,มนน่าจะเป็นโรงเรียนประถมประถมสุน,นันทาทุกคนเด็กด้อยกำลังเลิกเรียนบอน่าจะยุดสมงเรียนน่ะนะข้าเจ้าก็จะริ่นกีฬากันเลนริ่นกีฬากัน ห้งเยียนปฐมสมบูรณ์สุนันทาเนี่ยภายในหรงเยียนเอาสบายดีไาอยังซื้อ,อยังยซื้อนิ้วซือ้อนิ้วระเยียนยู่ปอดไหน อยู่ปอะไรเนี่ยปองปสองโดยเลือกเงี้ยม่เลยเลือกลินอ๋อเลือกลินเด็กด้วยมาถักเลยข้าเจ้าเห็นคอยถือกล้องกันนะเขาเลยมาถักเดี๋ยวเขาข้ามทางก่อนเไม่จะโมกข้ามทางอยู่ประเทศลาวเลยคุณอันตรายเลยนะโคตรเสี่ยงเลยนะข้าเจ้าบุญยุทธให้เขาต้องถ่านหลุดเบิร์ตจากสามารถข้ามได้ อนนิเมนคอยอยูเส้นรวมเป็นเส้นทางที่ว่าคนน่ะจ,จะไหลายสุดแหละพัสกรลาวนะ่ะพัสกรสวรรค์เขตนะจะสายหลายสุดดูดูเส้นทางนี่แถวนี้บอกไม่แน่ใจทุกคนโซนนี้เขาบอกเจ็ดสั้นเลยจุดที่คอยอยูเนี่ยเขาบอกเจ็ดสั้นตัวคอยกู้ที่มาเขาบอกเจ็ดสั้นคือยอย่างน่าจะแปลว่าตึกอไหลที่ว่ตึกแปลว่าหลังคาเงื่อน,นสูงขนาด โซนนี้ก็น่าจ,จะเป็นโซนเศรษฐกิจเนาะจะมีบบว่าห้านเปิดหลายเลยห้านเทคโนโลยีโทรศัพท์ประมาณนะี้เต็มเลยห้านคอมตอนนี้เขาอยากมอดไฟแดงแล้วสีแยกไฟแดงแต่ว่าบุมีมทางมาหลายค่ะ โซนนี้ก็จะกจะขายเสื้อผ้าส่วนหล่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่มนะนี่ทุกคนอันนี้ธนาคารธนาคารการค้าเราไอเน,นี่ยกินไปกินมาวราูแขนคอเลยหิวน้ำเปน่ทุกคน ขายเสื้อผ้าเต็มเลยโซนนี้พวกกระเป๋าก็มีรู้สึกว่าเขาหิวน้ำเดี๋ยวคอยพาเขา้ามินิมาร์ทเป็นห้างสบายดีมาก ออมาเย็นเลยเดีย๋ยวอซื้อน้ำก่อนนี่คือมินิมาร์ทประเทศเราน้ำแบบนี้ทุกคนน้ำล่าแมนขวด4,000 5 0 0 0า0 0 0 มาประเทศเราต้องกินน้ำหม้อเสือโซนนี้ก็เป็น open time. โอเปนไชน์พวกอ่านแซ่แกงแต่ว่าคอยอยากซื้อแต่น้ำนะหิวแต่น้ำกเลยซื้อน้ำกินเอา <Okay. S 2> ได้น้ำหมดแล้วน้ำนี่ก็ขวดหนึ่งจุกหนึ่งเนาะจุกหนึ่งประมาณสี่พันบางคำพอ,อาจะหลงเลยนะบางคำกระหลงเป็นภาษาไทยบางคำเป็นภาษาเาวไปเยนอยู่ไทยเนาะลืมคำซับบางคำอาจจะหลงหลงลืมกันตอนนี้ขยังมาได้ประมาณสอง,ส,องสามล้อยเมตรทุกคนเชื่อบอาว่าสวรรค์เขตเป็นเมืองวินเทจ เป็นเมืองเก่าอะเป็นเมืองเก่าแก่ยอคสิพายางเขานี่แนนไปจะเห็นว่าเมืองโซน่คอค่าเก่าเลยแต่ว่ามีคนอยู่อยู่แดดค่อยๆจะแห้งหลายจะสังเกตเงินเงินเงินคนแต่ละเงินนะแบบวินเทจหลาย ขตดหมักสไตล์เกาหลจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเรือแต่ละหลังก็จะมีแบบสัญลักษณ์จีนนะโซนนี้ก็เป็นอาจจะเป็นว่าเสื้อเสื้อจีนนะเสื้อเวียดเสื้อจีนส,ส่วนหลายอยู่แถวนี้อันนี้คือห้าเนี่ย อันนี้เป็นห่านโกบาแต่จะเป็นห่านกินเหล้ากินเบียร์นี่เพื่อนี่ใคยมาบัริษัทเห็นโบสถ์บ่เป็นคริสตจักรแล้วสิพามาเบิ่งโบสถ์อยู่สวรรค์เขตน่าจะใหญ่ที่สุดในสวรรค์เขตแล้วอันนี้เป็นค,คริสตจักรข่าวประเสริฐรัะตนรังสีเหนือ,อน,นี่จะมีแขรงหนึ่งอยู่นั่น ข้างในมีเสียงเพลงเต็มเลยฮงเฮียนจุงเต็กสาวจีนสวรรค์นเขตรข้างในน่าจะมีการโซอย่างสักอย่างแหละมีเสียงเพลงและคนฮุ้มเบิงหลายเลยหลังเฮียก็จะมีห้านขายขนมเต็มเลย <c oughs> นี่ทุกคนอันนี้คือโบสถ โบสถ์ใหญ่เดี๋ยวคุณจะพาเข้ามาบ่งโบสถ์ใหญ่คอยบบเคยเข้ามาคอยเป็นคนสวรรค์แท้ๆของกรเคยขเข้ามายังเงตัวก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งหรือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของสมเด็จพระเอท,ที่แท่งหนึ่งเลยน,นี่ทุกคนเข้ามาโบสถ์แล้ว อันนี้แมนโบสถ์สวรรค์นาเขตทางนี้ก็จะมีถ้ำเลยอ๋ออันนี้มีห้องน้ำอีกสี่ห้องทรายสองห้องแล้วกันยิงสองห้องทุกคนมีหมาวะะบวกการ์ดก็ยิ่โคตร มาพุกัดตัวมาพุกัดตัวมาพุกัดตัวโดอันนี้อันนี้โบดหยังโบสหยางโบดคาทอลิกคาทอลิกเออโบดคาทอลิกโดยโบดคาทอลิกอ๋อ อันนี้แมนโบสถ์คาทอลิกแต่ที่ผ่านมานั้นโบสถ์ล้ตลาหลังสีอันนี้คริสเตียนอันนี้อันนี้โบสถ์อย่างคาทอลิกอะไรคืออย่างคาทอลิกคาทอลิกคือาศาสนาคุณพ่อาศาสนา,าเยซูโอ้มันมี่ของนี่ไก่นี่ไกรคริสเตียนนั่นวันนี้นี่ใคคาทอลิกตัวนี้แต่ว่าหมายความว่าแต่ก่อนละพระเจ้าองค์เดียวกันแต่มันเป็นพี่น้กายอ๋ออืม พี่คนเดียวกันโมเมนต์ดิบ่คขล่นทกายก่แปลว่าเขาอะมีพระสงฆ์มีคุณพ่อมีพระเขาเรบ่มีพระโบวิ่เตียนนะมีอืออออ๋ันนี้ความู้ใหม่เลยคขหาก็รู้จักเลยเขาอะมีพระมีคุณพ่อเขาเราโวิ่งคุณพ่อมีพระอันนี้เขามีพระคู่เขาเทปวิธีกรรมมีพระอันนวิธีกรรมอยู่ในวัด เขาเรา,าไม่มีแต่อาจารย์น้ำมดาดพิธีกรรมโดยเนี่ยกันโอ้หลายหลายหลายพันปีแล้วตั้งแต่สมัยคุณพ่อนั่นเป็นเจ้าวัดเอามักไปนรู้อันนี้สามารถเข้าไปทายเบิ่งได้บอกไปรังเข้าไปน,ไไไนอนละเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปทายเบิง้งนะเดี๋ยวเขาสิลองเข้ามาเบิง่งโซนทางไหนเบิ้งเคย,เคยมาเลยอันนี้จะเป็นน้ำตก แต่วายังไม่ทันเปิดเลยสวยงามเลยทุกคนโคตรงามเลยนี่ตันหนาก็จะมีโมเดลซันตาคอสหลังตอนคริสต์มาสแต่วอนบอลคริสต์มาสหัุผ่านไปแล้วขายแมน อาคารอนุรักษ์อันดรับหนึ่ง<ป>ทุกคนเข้ามาก็จะเห็นไอันน้นาจอมนพระเยซููทอ,อะไหนคนอลังการเลยคือแบบอยู่ฝรัง่งเลยเนาะอยู่แบบโซนยุโรปะนะ โอเคทุกคนน่าจะไปเบื้องพิลาซัมนีู่แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปต่ออยู่เมืองนั่นแบบโคตรยิ่งใหญ่เลยโคตรสวยงามเดี๋ยวไปเบื้องเมืองเก่าอยี่โซนนั่นออกมาเตกโบสคันวามาอยู่ประเทศลาวเนาะเขาต้องขาหลับไปเบิร์ก่อนจะสามารถขาทางได้ เฮ้ยเอาแล้วมาได้สามสี <streets> ่ม <welche ăn? laughs> <anal v ible> ือแล้วอ๋อ้แต่วันนี้สามสิบอะไรยังนี่ถ่ายคลิปเหรอถ่ายคลิปอปใส่หนี่งสวัสดีครับเอ้อฟานะฟาแฟนมาเอาขนมวันสิมหาเราถ่ายเมืองกันแล้วอนิโมโมเฮียอยู่ตอนมัธยมปลายเนาะมเจ็ดจบมเจ็ดแล้วกัน หงเจ็ดส <Z an aaS as> ิบเอ็ดเยาวกันก่าแล้วก็สามปีได้จบสามปีสองสามอ๋อเพราะว่าตอนตอนนี้่อยข่อยอยู่ปีสามเด้มันก็ต้องหนึ่งสองสามปุ๊บสามปีเลยสามปีป่ะแมนแล้วคเห็นโดนป่ะโอเคเดี๋ยวเอายางละเมอกันโอเคเดี๋ยวกันโอเคเดี๋ยวจะแชร์ให้เบิรงอันนี้อาจจะเป็นอันน่ะเกินมาตลาดเก่าตลาดดาวเฮืองนี่แหละ แต่ก่อนจะคนจะหลายอยู่นี่เดี๋ยวนี้แมนเขาปิดตัลงแล้วอาจจะด้วยเศรษฐกิจบอหรืออะไรอย่างหลา,หลายอย่างกัน่แน่ใจแต่ก่อนไปจุดที่า่าคนมาหลายอยู่นี่หมายทุกคนเข้ามาโซนนี่นะอยากจะบอกข่อยกับโบเคยย่างเลยข่อยก็เป็นคนสวัสดเขตแต่กับโเคยมาย่างแบบนี้นะมวย่างทายลิปต์ไปสินะส่วนหลายก็จะจะมาขี่รถส่วนหลายเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เขาจะยางเลยยากแต่เฮือนคอยมาเขาเมืองเลยเดี๋ยวค่อยาาหาเดยก่อนจุดที่ขาเจ้าสก,กีนในฝานะใส่ป่ะเอยกบูเคยมาจะเทื่ยดิเหว่าทุกคน,นจะสังเกตว่าอย่างที่คคยบอกแต่ละหลังคาเฮือนจะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์นะของจีนนะอันนี้จะเป็นห้างไทรู เป็นสายลักจีนก็จะเป็นเสื้อสายจีนเสื้อสายเวียดนามนะอันนี้บริษัทขนส่งลาวจีนทุกคนเห็นนะนี่อ้อฮูบสมิท,ทเลยหูบแรกเลยที่ค่อยเจอนี่นี่อันนี้เป็นการขนยัง ขนเต้านม่ะเต้าอย่างกระบอกน้าอ่ะเหรอเห็นทุกคนจะสังเกตว่นนี้ในตาลางเลยแบบโคตรเก่าเลยเดี๋ยวเราตามคอยดูเข้าแคมป์ก่อนคอยโบเห็นอันนั้นะวาก็จิสกีน ฝากำแพงะนะอันนี้มันเซ็นทางขึ้นห้างน,นี้จะเป็นห้างคาเฟ่วินเทจไปห้างเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้เป็นห้องหนังเก่าลาวจเจริญเดี๋ยว เดี๋ยวสะคอยชีาพามาเบรงตามหลังเดี๋ยวก็ขอไปเบร์พาไปเบรงไอ้ฮูปแต้มก่อนอยู่โซนั่นเดี๋ยวก็สิมารีวิว,วราจะเดลยในเบรงคลิปต่อไปโอ้ตัดผมเหรอ,อ <c oughs> เห็นอยู่ในเฟสตัดเท่าไหร่นี่ว่าตัดให้มูอเขาเอา,าบริบริบการเก็บเงินตัดให้ ฮะบอตัดเลจะว่าะใชอยู่สกคสวนนี่แหละปเฮียนนะเขมาบออยู่ไทยหรอออ่อเห็นยูหัว่าไรตัดอยู่อยู่ใช้ยูนะวะอ่ะสตาร์ทที9ิกม1 0หนึงเลยยูนิเลยจ้ะอ๋อคอยคยอ๋อคอยลงคอยดูไปพุ่นหละคอยพตเดียวัิดนะไปใหม่อยู่เวียงวะแมนแมนอาหาตัดผมอยู่เออเราเราทคลิปกอนมาเด้ห่าใน4หมือแล้ว ้การการาาอะ,อ,ะอเคอันอันนีไก็อัน,นวางก็เจ้าาอัน,นสก,กีนในฝานะ่ะสก,กินุูในฝาน<อ>พอเออุ่นี่มพาอมนาอยู่บนไหนล้มมนนหรอวอยู่ในฝาหรอกไม่อยู่กับเพลงฝาโต๊ะแถวรงนัเชื่อมเลยโอ้ยน<อ>้างห้อง,ง,งน้ำ<อ>แ่ข้างห้องน้ำนี่บอกแน่ม่ไ้อยู่ตาฝาเลยอ๋อโอนอยางซื้อซุปเลยสก็มีละครก็มีน คาซุกนะคาซุกเมนาเโอเคเดี๋ยวไปลองเบอร์โ,โ,โอเคเข้าใจลยจะได้เข้าลาะเจริญเลยทุกคนโอ้ภายในก็จะมีแบบ้านคาเฟ่ต่างๆเลยอันนี้สนีสวรรค์ก็จะเป็น้านเสื้อผ้า ใครเป็ไปคาเฟ่เทุกคนคอยกับบุคเริ่มาอย่างมันจะเกลือกิน,นอะมีหวานเย็นวินเทจจัดๆโคตรวินเทจเลยนี่เดี๋ยวยางมั้งทุกคน อันนี้นะจะเป็นตอนแรงเนาะตอนประมาณช่วงห้าโมงหกโมงเย็นนะคนจะเต็มเลยแถวนี้้านก็นยังปิดตัวลงอยู่เพราะวะ่ายังไม่ถึงเวลาเปิดโอเคทุกคนออกมาโซนนี้แล้ว นี่นอ๋อนี่นี่เองสวรรค์ฟันเฟสตั้งแต่ปี2000สองบรรทาวนะงานศิลปะของคนสวรรค์เขตป่นี่อันนี้คือไดโนเสาร์อ๋อทุกคนสวรรค์เขตขึ้นซื้อบอเมืองไดโนเสาร์ น่าจะถือคนพบกระดูกไดือเสาหลายที่สุดในประเทศลาวเดี๋ยวมาบาง้างนี้อันนี้เป็นงานศิลป,ปะคนอันนี้คือแมวดำเลยอย่างหลอนเลยอย่างเหมือนเลยนะคาบป,ปลาลนะอาจจะคาบป,ปลามากินโอ้ อยู่นี่เองเฮงเป็นงานศิลปะนะแตวรถจอดต่างทางซะโอ้ยเดีย่ยวกับเงันนี้อันนี้คือบนนี้ใจของรูปอย่างน่าจะเจ้าจะแสดงแบบลิเกียนะลิเกียนะ ใส่เสือกในการแบบบังคับพุ่นนะอันนี้ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ4ี่โมงเดี๋ยวจะบอกว่ารถโซนนี้โคตรหลายเลยรงเรียนจีนเนาะกำลังจะเลิกรงเรียนก็เลยว่าผู้ปกครองมาหับลูกหับหลานนะคดีคุยากับามาโซนนี่คดีโอเคทุกคน เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงอีพีหนึ่งเนาะขอจบอีพีหนึ่งไว้สำนีก่อนเดี๋ยวอีพีสองก็จะพาทัวร์เมืองอีกอีกจุดหนึ่ง